คอลัมนิสต์ดังเปิดโป๊ะค่ะ กรมราชทัณฑ์ใช้กฎระเบียบขัดแย้งกับกฎหมาย กางมาตรา 246 มัดทักษิณผู้ร่วมขบวนการเข้าคุกอื้อ คอลัมนิสต์ดังจับพิรุธกรมราชทัณฑ์ช่วยเหลือทักษิณใช้กฎระเบียบขัดแย้งกับกฎหมาย งานนี้ไม่ได้กลับคุกแค่คนเดียวค่ะ แต่พาซวยทั้งกระบวนการ เปิดหลักฐานมัดแน่นรอบนี้รอดยาก สืบเนื่องจากกรณีที่นายไพศาลพืชมงคลค่ะนักกฎหมายอิสระได้โพสต์ข้อความนะคะถึงนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสหลายสมัยพรรคประชาธิปัตย์แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองขอให้ไต่สวนค่ะว่าการที่กรมราชทัณฑ์นำตัวนายทักษิณจากเรือนจำไปที่โรงพยาบาลตำรวจผิดกฎหมายเพราะไม่ได้ร้องขออนุญาตต่อศาลก่อนและการที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นการถูกจำคุกจึงไม่เข้าเงื่อนไขที่จะขอพักโทษกรมราชทัณฑ์จึงต้องบังคับการลงโทษต่อไปตามคำพิพากษาและพระบรมราชโองการที่ให้นายทักษิณชินวัตรต้องถูกจำคุกต่อไปอีก1ปีโดยพุ่งเป้าไปที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 ซึ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการบังคับการลงโทษจำเลยในคดีอาญาซึ่งเป็นจุดอ่อนสำคัญในการเอาผิดทักษิณและพรรคพวกค่ะโดยล่าสุดทางด้านของนายสุรวิทย์วีรวรรณคอลัมนิสต์ประจำเครือผู้จัดการได้ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะว่าน่าสนใจมากๆต่อคำร้องของนายชาญชัยที่ยกเรื่องไม่ได้ร้องขอต่อศาลตามปวิอาญามาตรา 246 โดยมีรายละเอียดค่ะว่า กรณีที่ไพศาลพืชมงคลแจ้งว่าชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสประชาธิปัตย์จะไปร้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองว่าการที่ราชทัณฑ์ส่งตัวทักษิณไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ไม่ได้ร้องขอต่อศาลตามปวิอาญามาตรา 246 นั้นผมคิดว่าประเด็นนี้น่าสนใจมากเพราะกรมราชทัณฑ์ไม่ได้ดำเนินการตามวิธีดังกล่าวจริง แต่ไปอ้างใช้ระเบียบที่ออกภายในซึ่งขัดแย้งกับกฎหมายอันนี้ ซึ่งหลังจากที่นายสุรวิทย์ได้โพสต์ข้อความคิดเห็นนี้ไปแล้วนะคะก็มีหลายๆคนที่ติดตามเรื่องนี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ตั้งคำถามได้อย่างน่าสนใจเป็นจำนวนมากค่ะอาทิเช่นท่านแรกนะคะเขาตั้งคำถามค่ะว่ากฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพุทธศักราช 2563 ให้ไว้นะวันที่ 25 กันยายน 2563 สมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการราชทัณฑ์ออกกฎกระทรวงไว้ กฎกระทรวงนี้ตราขึ้นเพื่อใคร ซึ่งก็มีคนที่ได้ให้ความเห็นต่อนะคะว่ากฎกระทรวงก็ต้องเล็กกว่ากฎหมายครับ เพราะหากทำได้คำพิพากษาก็จะถูกลดความศักดิ์สิทธิ์หมดครับ ซึ่งมาตรา 246 นะคะก็ได้ระบุว่าเมื่อจำเลย สามี ภรรยา ญาติของจำเลย พนักงานอัยการผู้บัญชาการเรือนจำหรือเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่จัดการตามหมายจำคุกร้องขอ หรือเมื่อศาลเห็นสมควรศาลมีอำนาจสั่งให้ทุเลาการบังคับให้จำคุกไว้ก่อน จนกว่าเหตุอันควรทุเลาจะหมดไปในกรณีต่อไปนี้ นั่นก็คือ 1. เมื่อจำเลยวิกลจริตค่ะ 2. เมื่อเกรงว่าจำเลยจะถึงอันตรายแก่ชีวิต ถ้าต้องจำคุก 3. ถ้าจำเลยมีครรภ์ 4. ถ้าจำเลยคลอดบุตรแล้วยังไม่ถึง 3 ปี และจำเลยต้องเลี้ยงดูบุตรนั้น ในระหว่างทุเลาการบังคับอยู่นั้นศาลจะมีคำสั่งให้บุคคลดังกล่าว อยู่ในความควบคุมในสถานที่อันควรนอกจากเรือนจำหรือสถานที่ที่กำหนดไว้ในหมายจำคุกก็ได้ และให้ศาลกำหนดให้เจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่จัดการตามหมายนั้นเป็นผู้มีหน้าที่และรับผิดชอบในการดำเนินการตามคำสั่ง ลักษณะของสถานที่อันควรตามวรรค 2ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ซึ่งก็ต้องกำหนดวิธีการควบคุมและบำบัดรักษาที่เหมาะสมกับสภาพของจำเลย และมาตรการเพื่อป้องกันการหลบหนีหรือความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย เมื่อศาลมีคำสั่งตามวรรคหนึ่งแล้ว หากภายหลังจำเลยไม่ปฏิบัติตามวิธีการ หรือมาตรการตามวรรค 3หรือพฤติการได้เปลี่ยนแปลงไปให้ศาลมีอำนาจเปลี่ยนแปลงคำสั่ง หรือให้ดำเนินการตามหมายจำคุกได้ ให้หักจำนวนวันที่จำเลยอยู่ในความควบคุมตามมาตรานี้ออกจากระยะเวลาจำคุกตามคำพิจารณา ซึ่งเมื่อดูแล้วก็จะมีนักโทษที่อยู่นอกเรือนจำเนี่ยนะคะ เกิน 120 วันเนี่ย ตอนนี้มีจำนวน 3 คนนะคะ โดยเป็นนักโทษที่เป็นผู้ป่วยจิตเวช 2 คนค่ะ คนหนึ่งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลกนานถึง 210 วันค่ะ และอีกคนหนึ่งก็รักษาตัวอยู่ที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์ค่ะ นาน 578 วัน นอกจากนี้อีก1คนนะคะ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนานกว่า 125 วัน ซึ่งยังไม่ทราบอาการที่ชัดเจน และคนนั้นนะคะ คนสุดท้ายนี้ก็คือนายทักษิณนั่นเองค่ะ และการที่นายทักษิณไม่ได้รับอนุญาตจากศาลและการไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นไม่ได้ถือว่าเป็นการถูกจำคุกค่ะ จึงไม่ได้เข้าเงื่อนไขที่จะขอพักโทษ งานนี้ดูแล้วได้กลับคุกแน่นอนค่ะ